น วันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิป เสื้อคลุมตัวใหม่นะคะทุกคนเดี๋ยวไปเอาก่อน มาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวขอจับกันนะ เออ แบบนี้ ขยายกว้างๆนี่นะคะก็จะเป็นเสื้อประมาณนี้ นี่ที่เป็นเนซึโกะถือฟักทองวันฮาโลวีนนะคะทุกคน ขอลองใส่ ใส่เลย อุ้ยไม่ใส่ผิดผิด ผิดดีนี่ ใส่ข้าง เสร็จแล้วทุกคนเข้ากับชุดสุดๆเลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ใส่เข้ามาแล้วทุกคน เป็นเสื้อคลุมเนซึโกะตัวใหม่นะคะ คือสั่งมาจากออนไลน์ค่ะทุกคน แล้วอีกอย่างนะคะทุกคน ถ้าทุกคนเนี่ย โอ้ยเรื่องของเล่น ถ้าเกิด เนี่ยทุกคน อันนี้คือสั่งออนไลน์นะคะ เป็นว่าเหมือนว่าเป็นสกุชชี่ที่เหมือนมากค่ะทุกคน ตอนนี้แบบนุ่มสุดๆเลย โซคิวมากอะ แบบโคตรสวยอะเป็นรสเบอร์รี่ดาวนะคะ มันเขาใช้อะไรสักอย่าง ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วย และ ตอนแรก พี่ยังไม่เห็นนะคะ ว่ามันมีรู้เพิ่งรู้ค่ะว่ามีฐานข้างใน และเวลาติดกับเหล็กแบบนี้นะคะ มันก็จะติดเลยค่ะ เพราะมันมีเหล็กใต้นี้นะคะ หาแบบคลิปนี้บ๊ายบาย